ขอกินสักอึก อืม อืมอืม
Wow.
อร่อยอ่ะ คือมันมีชีสใช่ปะ
อืม เนื้อมะม่วง
มะม่วง
มันมีเนื้อมะม่วงจริงๆเลย
ใช่
เฮ้ยหรือว่ามันเป็นวุ้น
ก็มันเป็นเนื้อมะม่วงเลยนะ แชร์ moment กับเพื่อนสนิท
มันมีเม็ดเม็ดอะไรด้วยวะ
อร่อยดีนะ เม็ดฟิลชาไข่มุกอะ
ว่าเหมือนสาคู ลิปติดหลอดแต่ไม่ติดมะม่วง
คำแรกติดใจคำต่อไปติดคอ อร่อยไงดูดแรง ดูดแรกขึ้นสวรรค์
คิดสโลแกนให้ร้านดีกว่า YenlyYours กินมั่วๆก็อร่อยเออใช่
อร่อยไม่ต้อง Best taste เอาจริงกูชอบความเค็มของมะม่วงชอบความเค็มของมะม่วง ใช่
มะม่วงก็ไม่ได้เค็มมึง มะม่วงมันไม่เค็มเลย
ความเค็มของชีสทุกคน ชีสอะมันเข้ากับมะม่วงที่มันเปรี้ยวๆหวานๆอะแบบพอดี มันมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แต่ว่าทุกคนต้องไปกดโค้ดในเซลเฮีย อร่อย
กูชอบกินมะม่วงอยู่แล้ว กูเคยสั่งมะม่วงยี่ห้อนี้ให้แฟนเก่าด้วย เขาก็เอามะม่วงแต่ไม่เอากู
เนี่ย <laughs> ดราม่าแล้ว เนี่ย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ แต่แต่อันนี้แก้วใหญ่นะร้อยสี่เก้า
แต่มันก็อร่อยนะ
ซื้อหนึ่งแชะ ก็กุ๊กอร่อยอ่ะ
เยลลี่ยัว
อร่อยหมดแก้ว มะม่วงที่ปลูกด้วยความรักและกุมหัวใจชาวสวนไว้ทั่วประเทศ YenlyYours ขอส่งมอบประสบการณ์และความสุขที่ผ่านมาทางรสชาติโดยคัดวัตถุดิบและมะม่วงที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดไม่แพ้ใคร ส่งมอบให้ลูกค้าทุกท่านเหมือนทุกท่านเป็นครอบครัวของเรา สาขาแรกตั้งขึ้นที่กรุงเทพมหานครประเทศไทย และวันหนึ่งเราจะส่งมอบเจตนารมณ์ไปทั่วทุกมุมโลก
ว้าว
พูดสำเนียงภาษาอังกฤษเพราะกูเรียนภาษาอังกฤษ